ทุกคน เจอ อี อยากร้องกรี๊ด อ้าว ขอร้องกรี๊ดหน่อย ขอร้องกรี๊ดหน่อย เฮ้ยขอร้องกรี๊ดหน่อย สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เข้าพาเข้าป่าเห็ดอีกแล้ว ว่าสิมีเห็ดบ่เนาะฝนกะลิ่นลิ่นมื้อนี้ก็มาแต่เช้า ถ้าบ่เช้าก็บ่ได้มาจ้ะเพราะว่าเฮ็ดงาน ป้าตามพี่แบมไปเลยจ้าว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เฮากับสิพายางเลาะ ฝนกะลิ่นเด้อจ้ะกล้องกะเปียกเด้เนี่ย ว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่ โอ้ยทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าเห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่แบมเห็นแล้ว ดอกหนึ่งพี่แบมก็บ่ได้เอา โอ้ยเขากระบาลแล้วเด้อจ้ะ คนจ๋าเอาขาเขาบ่ดีแล้ว ขาไม่ได้โอแล้วเนาะ เขาก็น่าจะตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปได้ดอกหนึ่ง พี่พี่ พี่ พี่เด้อจ้ะ อุ้ย กำลังพอกินเนาะ เบิ่งดูจ้ะเบิ่งดู พี่ พี่อีกจ้ะ ปิดหลุมไว้ให้เขาเกิดไหม พุ่นเด้อจ้ะพุ่นดอกนี่งามโพด พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุน โอ้ยดอกนี่แม่จ้ะทุกคนจ๋าเบิ่งดู โอ้ยงามคักงามคัก งามหลาย ปิดหลุม โอ้ยใหม่เนาะใหม่ พี่แบมบ่ได้เอามีดมานำจ้ะลืมมีดไว้ที่รถ อืม บ่ได้ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้เนี่ยเพราะว่าบ่มีเวลา นี่ก็อีกดอกนึงจ้ะ ทุกคนจ๋า สิได้พ่อแกงบ่เด้อมื้อนี้ ไปเฮาก็ไปออกจากป่าหม้องนี้ ย่างไปต่อเนาะ มองเดียวได้เจ็ดดอกจ้ะจ้ะหกดอก มองเดียวนี่เอามองเดียวเนี่ย มีอีกบ่ คงจะบ่มีและล่ะ มื้อวานพี่แบมก็บ่ได้เข้ามาเนาะจ้ะเฮ็ดงาน บ่มีเวลาเข้ามาเฮ็ดงาน อันนี้แม่นบ่นี่ โอ้ยแม่นอยู่จ้ะทุกคนจ๋า เขาก็ อุ้ยดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ อันนี้ก็เอาเนาะ ดอกน้อยก็เอาแต่ว่ามันสวยเบิ่งดูจ้ะ ทุกคนจ๋า พี่แบมบ่ได้ บ่ได้มาเมื่อวานย่างนำลูกค้า ย่างนำไลฟ์สด ถ้ามีเวลาย่างก็สิได้หลายอยู่เด้นี่ หากบ่มีเวลาย่างซื่อๆเนี่ย ฝ่าวฝ่าวเด้อจ้ะฝ่าวไปเฮ็ดงาน จังว่าวันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยจะมาผู้เดียว พี่แบมก็มาผู้เดียวคือเก่าจ้ะบ่ได้ชวนไผดอก เพราะว่าพี่แบมมาเช้าเขาบ่ทันตื่นกันถ้าสิชวนเขาเจ้าก็ได้ อันนั้นแม่นบ่นั่น โอ้ยมันเน่าถิ่มแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เบิ่งดู จนเขาเน่าถิ่มแล้วเนาะ พี่แบมว่ามันมีคนมา คนแดนมาหาอยู่ได้เนี่ย คนในเดนมาร์กเนาะเขาเจ้าก็หาเขาเจ้าก็เก็บกินคือกัน พี่น้องจ๋าเห็นหยังบ่จ๋าทุกคนจ๋าพุ่น พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น พี่น้องจ๋าเจอแล้วจ้า เบิ่งดูจ้า เปิ้นเวินเปิ้นเวินเปิ้นเวินให้เห็นเลยจ้า ปาด ปาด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 พี่แบมขอถ่ายรูปแน่ ขอเซลฟี่นะจ้า ปาดปาดปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยสงสัยสิเขาสิแก่ละจ้ะ นางสิแก่ละจ้ะ แก่พี่แบมกับบ่เอาเด้อจ้ะแต่ว่า ลองไปบ่เอาเนาะเอาหากเขาไว้ เฮาสิเอาผึ่งเขาเนาะเอาดอกเขา เสียดายมาก พุ่นพุ่นจ้ะพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น พุ่น ถ้าเฮามีเวลาย่างเฮาก็สิได้อยู่เด้นี่ สวยมากๆเลยจ้ะ ถ้าเรามีเวลาเดินเนาะ แต่เราไม่มีเวลาเดินนี่สิทุกคนจ๋า ลุมไป ไปต่อจ้าไปต่อไม่รอแล้วนะ ทางพุ่นบ่ ลองย่างเบิ่งกันนะ หาเจอเนาะ คนจ๋าได้ยินเสียงฝนกันไหมคะ เพีย กำลังอ่อนๆจ้ะ ทุกคนจ๋าอ่อนเราก็เอาเนาะ เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้มาอีกสองสามวัน เอาไปก็ไม่มีเวลาทำความสะอาดนะเนี่ย ไปเดินต่อ ฝนสิมาแล้วจ้ะ สิฟ้าวออกจากป่านี่เด้นี่ ได้ยินเสียงฝนกันบ่จ้ะ ถ้ามีเวลาย่างก็คือสิได้หลายอยู่เด้เนี่ย พุ่นพุ่นพุ่น อุ้ยพี่ พี่ทุกคนจ้าพี่ พี่ พี่ ป๊าดมันดิ พี่ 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 โอ้ย โอ้ยขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา พี่ พี่เด้อจ้า พี่ พี่แบมก็สิงัดทางงัดเนาะ อืม บ่ได้เอามีดมาเนาะ อืม โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นอีกดอกนึง พี่ แฟดูโออุ้ย ขอโจกแน่จ้า ขอพี่แบมโจกแน่ เห็นว่างามงามก็ได้ พี่พี่ อุ้ยเบิ่งดูจ้าเบิ่งดูจ้าม่วนหลายคักบ่อยากหอดไปเฮ็ดงานเด้อบัดนี้ ไปต่อจ้าไปต่อไปต่อ ท่านแม่นมีเวลายางเนาะ วันอาทิตย์ญาติผัดสิมาหาบัดที่นี่ ญาติลุงลาด โอ้ยพี่พี่พี่ ทุกคนจ๋าพี่ พี่ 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 พี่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 โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่เซาะตา นี่จ้าทุกคนจ๋า ตัวนี้ก็ทาก ก็ไม่เป็นไรเนาะจ้ะเนาะพี่ พี่ทุกคนจ๋าพี่ ป่านี่มันอยู่ใต้ห่มใหม่มันอาจจะไม่ทาก โอ้ยบ่งามละจ้ะบ่เอาบ่เอา บ่งามก็อย่าไปฟื้นเขา ถึงยินเสียงพี่แบมเศร้าบ่จ้ะ คนจ๋า ทุกคน เจอ อี อยากร้องกรีด อ้าว ขอร้องกรีดหน่อย ขอร้องกรีดหน่อย เฮ้ยขอร้องกรีดหน่อย ครั้งแรกในชีวิตพี่บอมแบมเจอแบบนี้เด้อจ้ะโอ้ย ขอกรีดหน่อยขอกรีดหน่อยเก็บสิคะรออะไร โอ้ยเสียดายเขาสิไปบ้านเก่าแล้วจ้ะ ทุกคนจ๋า โอ้ย หมวกหมวกรุด ไม่เป็นไร พี่แบมไม่ถือสานะจ๊ะเนาะ ก็มีเอาออก ถ้ามาเมื่อวานนี่สวยเลยเนี่ย กำลังงามเนี่ย ปาด ปาทิโทบักโม่บักแตง เกิดมาในชีวิตเพิ่งเจอนี่ล่ะเห็นแต่เห็นแต่เขาเล่นเห็นแต่ใน YouTube เนาะ เห็นแต่คนอื่นเขาเก็บได้ มาเจอกับเจ้าของละโอ้ย เบิ่งดูจ้ะสวยๆมากๆเลย กบสิคะรออะไรอยู่ ไปต่อนะคะ เบิ่งดูจ้ะโอ้ยเดี๋ยวหลายบ่จ้ะมาแป๊บเดียวมาบ่ถึงครึ่งชั่วโมงจ้ะ ทุกคนจ๋า นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย พี่แบมบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะ แต่ถามว่าพี่แบมตัดขาน่ะขามันพี่แบมใส่ถุงแล้วพี่แบมก็เอามาเทใส่ปลาขึ้นเด้อจ้ะ ให้เขามีเชื้อต่อไปเนาะ ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าจะไปเฮ็ดงานเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นมายางไม้ผ้ามายางไม้เนาะจ้ะเนาะ บ่เอาอีกแล้ว เอาไปก็บ่มีเวลา ล้างบ่มีเวลานี่เขา ถ้าเฮาย่างไปต่อเฮาน่าจะเจอแต่ว่า บ่ดอกจ้ะเพราะว่าพอแล้ว สิเมื่อแล้วหนักแล้วหนักแล้วเนี่ย พี่แบมก็หนักแล้วเนี่ย ก็ว่าสิเมื่อละจ้ะ แต่ว่าก็ยิ่งยิ่งยิ่งเดินยิ่งเจอนะจ้ะ น่าจะใช่ไหม โจโดอยู่นั่น เธอก็ ตั้งสง่างามอยู่นั่นนะคะ ทุกคนจ๋านี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะนี่จ้ะทุกคนจ๋าเบิ่งดู ขอให้พี่แบมโจกหน่อย บอดอกจ้ะมืออื่นมันกะสิ พี่แบมว่ามืออื่นมันกะสะ จะแก่นะจ้ะถ้าเฮาบ่เก็บเขาอะ เนาะจ้ะเนาะ ป้านนี่ก็สะอาดเด้อจ้ะสะอาดมากๆเลย โอ้พุ่นเจออีกแล้วพุ่น โทษเด้อจ้ะที่กล้องหมุน พี่ เฮ็ดอีหยังจังมาหลายแต่ปลาเนี่ย ม่วนเด้อจ้ะม่วนม่วนมากๆเลย มันก็สิแก่แล้วโอ้ยพี่แหวมกับมือหนักเนาะ ดอกกระลุด โอ้ยเบิ่งดูจ้ะ ทุกคนจ้ะ พี่น้องเจ้าเห็นหยังบ่นั่นพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งดูจ้ะ หนึ่งสองสามพุ่น หนึ่งดอกสองดอกสามดอก พี่แบมพุ่น ห้าดอกหกดอกโอ้ย ข่อยว่าข่อยสิเมื่อ อ๋อมันเป็น ผึ่งน้อยพี่แบมบ่เอาจ้ะผึ่งน้อยพี่แบมบ่เอาสวยเลือกได้จ้ะสวยเลือกได้ทุกคนจ้ะ เขาเป็นผึ้งเล็กแต่อันนี้น่าจะเป็นผึ้งใหญ่ ผึ้งเล็กพี่แบมบ่เอาเด้อจ้าพี่แบมสวยเลือกได้ ตอนนี้ก็ไม่ง้อผึ้งน้อย มันเพิงหน่อย บ่เอาดอกจ้ะเพิงหน่อย ก็ว่าสิเมื่อล่ะเด้ ตาก็สอดส่องไปเห็น เห็นผักผักงามได้จ้ะนางงามงามงาม นางงามเหลือเกิน ก็อดใจที่จะเก็บนางไม่ได้อุ้ยสวยมากดอกนี้ นางสวยเหลือเกินค่ะ พี่แบมขอจกหน่อย เบิ่งดูจ้ะ ไป อุ้ย นางก็กำลังขึ้น บ่เอาดอกจ้ะเดี๋ยวมาเอามือรุ่น พี่แบมก็เจอ เยอะอยู่นะวันนี้ได้เยอะอยู่ ได้พ่อปนอยู่จ้ะได้พ่อปนอยู่ ได้พ่อแกงพุ่นละ พี่ กำลังตะมุตะมิเด้อจ้ะ พี่พี่พ่ออึด ทุกคนจ๋า พี่แบมก็จะกลับบ้านแล้วนะ จะลาท่านผู้ชมแล้วนะ แต่ถ้าเจอก็จะไม่ถ่ายให้นะให้ดูนะ เพราะว่าได้เยอะแล้ว อ่ะว่างตะกายท่านผู้ชมเบิ่งก่อน มาครึ่งชั่วโมงนี่ละจ้ะเมืองครึ่งชั่วโมงได้ซ้ำนี่ละจ้ะ ทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าพี่แบมกสิกลับแล้วเด้อจ้าเบิ่งพี่แบมได้เฮ็ดเบิ่งดู ได้หลายบ่จ้า ใหญ่กว่าหน้าพี่แบมอีก เบิ่งดูจ้ะ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่จ้ะ มาบ่เสียเที่ยวเนาะอุ้ยเบิ่งดู ขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวสิพามาเก็บอีกเนาะมื้อรุ่น